บ่ล่ะยายเจ้าอยากมาแต่มาเพิ่นนั่นสิล่ะแล้วอยู่บ่
เอ อ เราบ่อยู่เราสิไปไสเราก็อยู่หั่นล่ะ
สิอยู่ในหั้นล่ะเนาะ
แม่คอง
เออ
เอา
อาบน้ำอยู่
โอ้เอาเอาเอา
โอ้ เขาพอดีละเอื้อยเขาได้มีเวลาแหน่
เออเว้ยฮ้อน
อ่อนอีหลีล่ะ
มื้อนี้คือบ่ล่มวะ
แม่นอยู่ดอกอื้อ
อืม
อ่อนอยู่ป๊าดเอื้อยอ่อนอีหลีเว้ยข้อยว่ามื้อแลงนี่บ่บ่หม่มฝนตกคักๆเอื้อยเว้ย
แม่นใครอยู่ดอกมันตกกลางคืนซุมื้อนี้ไปนอนดี
เออ ว้าย จักมื้อแล้วมันตกแต่ยามมื้อเว้นน่ะเอื้อยห่ำยางเขาเจ้าว่าซั่น
โอ้เราบ่แล้วเวียกก็ดีละสิได้ตัดคลิปท่า
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายเมื่อวานบ่ทันได้ลงได้ตัดอยู่
แม่นบ่เอื้อย
อืม
อืมข้อยก็ข้อยแล้วแล้วแต่ว่าข้อยสิเอาอั่นคลิปใหม่เดี๋ยวนี้
มีมุกมาหลายบ่ล่ะมื้อนี้
โอ้ก็พอได้อยู่หั้นล่ะมุกอันที่เราเคยเล่นนั่นล่ะเอื้อยเอามาเล่นอันใหม่โอ้
อืม เอาอันมาเล่นใหม่ติ
ย เออ
เอ้าคือบ่เห็นพ่อใหญ่เหี่ยววะ
โอ้ จังว่าเนาะพี่อ้ายไปไสวะเอื้อยนี่แหมพู้นน่ะเป็นจั่งใดเอื้อยเอื้อยเนี่ยจะฟ้าวข้อยสิเว้าให้ฟัง
หือ
อันเจ้าบ่ได้ยินข่าวบ่เพิ่นใส่ผ้าเช็ดตัวนั่น
โอ้ดังๆว่าหั่น
เออ
อุ้ย
ปลิวแล้วช่องเพิ่นนั่นยาย
เอาปิวแล้ว
ปลิวแล้ว
โอ้ยกูว่าสิไปหาผ้าเช็ดตัวอยู่แหม
เอ้าเจ้าอย่าไปเฮ็ดเดะผิดกฎเขาเดะเอื้อย
โอ้ยยอดวิวหลายสิเด้อ
ก็หลายอยู่แต่ว่า อันเหรียญก็บ่แล่นอิหยังก็บ่นั่น
อืม
ช่องเพิ่นก็ปลิวแล้วยาย
โอ้ยมันผิดกฎเนาะ
แม่นมันผิดกฎเด้อ
ว่าอยู่คือกล้าเฮ็ดคักแท้วะ
เบิ่งเพิ่นออกมามันไห้อื้อซึมซึมอยู่เอ้ยโว้ยสมน้ำหน้าอายคนทั่วประเทศเลยยายเอ้ยเจ้าก็
โอ้
โอ๊ะแต่ว่าก็ลิโตนเลาอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
โอ้ยเนาะโอ้ยอย่าไปเฮ็ดเถาะฮึเฒ่าแล้วแต่กวน
เจ้าเห็นบ่เอื้อยใส่แวบโลดโอ๊ยเห็นฮอดขโมยเจ้าว่าบ่โอ๊ยรับบ่ได้รับบ่ได้
อย่าไปคิดเฮ็ดคือเขาเด้อล่ะ
โอ๊ยข้อยก็บ่พิเรนปานนั้นดอก
แต่ว่ารุ่นนี้ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ดอกหวา
แม่นบ่เอื้อยเจ้าก็แม่นบ่เป็นตากินอยู่บ่เอื้อย
เอาเอาเกดเกด
อิหยัง
เอา Wi-Fi กูคือเข้าบ่ได้
เอ้า
ฮึ
โอ้
ไม่บ่แม่นเขามาตัด Wi-Fi เราแล้วบ่
จักแหล้วข้อยบ่ได้ใช้ Wi-Fi เดะข้อยมีเน็ตส่วนตัวข้อยอยู่
อ๋อไม่มีการเชื่อมต่อเอ้า
เห็นลองใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ก่อน
ซุมื้อ โอ้ยมื้อวานกูก็คือใช้ได้อยู่
บู๊ยอันนี้แหม
ฮ้ายเฮ็ดจั่งซี้มันตัดคลิปบ่ได้เดะนี่
บักนี้คือหล่อแต่ว่าป๊าดโธ่
โอ้แม่คองบ่ไปจ่ายค่าอั่น Wi-Fi เขาบ่แม่คอง
โอ้บ่ บ่ไปจ่ายจั่งใดมื้อวานเราก็ใช้อยู่เอื้อยเจ้าก็หาเว้า
เออก็นั่นแหล้วมื้อวานกูก็ใช้อยู่เนาะ
อืม
นี่มันเข้าบ่ได้
เออเออ
แล้วไปมานี่เถาะ
เออเออเออโอ้ยเนาะ
โอ้เพิ่นเอาน้ำมา
พักกันเมาอีหยังซัวซาซัวซาอยู่เดี๋ยวนี้
ว้าย
อืม
เจ้ามาเบิ่งเลาแหน่นี่เลาเว้าแต่อิหยังบุ
อันข้อยว่าสิตัดคลิปแหม Wi-Fi เจ้าคือเข้าบ่ได้เจ้าบ่ไปจ่ายติ
โอ้กระจายทุกเดือนอยู่ได้ล่ะ
เอ้า
เอ้า
โอ้ยจ่ายซุเดือนมาให้ข้อยถามดูเจ้ามาเบิ่งดูนี่นี่นี่ โทรศัพท์ข่อยนี่เข้าบ่ได้เลยหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นี่แหม
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยยังเป็นมีน้ำกินบ่อืม
นี่เป็นอีหยัง
มันขอให้เกตคือใส่ได้เกต
ว้ายของข่อยมันเน็ตส่วนตัวข่อยก็มีเอาใช้ Wi-Fi เราก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหา
เอาของเจ้าใส่ได้อยู่บ่
ก็ใช่ได้แต่มันสิเป็นอีหยังนี่เด้ก็ตัดคลิปอยู่ว่าหันก็ได้
เอา
เออ
เอามันเป็นอีหยังซั่นน่ะของข่อยคือเข้าบ่ได้
โอ้ยสิแม่นยากเนาะยายนี่ยากแต่เจ้าผู้เดียวเฮ้ย
เอา
อืม
อุ้ยก็กูสิตัดคลิปเนาะเฮ็ดจั่งใดมันมันสิเฮ็ดได้นี่
มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
นี่มันหมุนติ้วติ้วอยู่นี่คลิปกูนี่
โอ้มันเป็นหยังล่ะเอื้อยของเราก็หมุนหลุนๆๆอยู่
เจ้าเฮ็ดหยังซุมื้อข้อยก็ใช้อยู่แหม
มันก็สิเป็นอีหยังเมื่ออั่นเมื่อคืนนี่บ่ข้อยว่าอั่นมันคือจังอืดแท้ว่าซั่นข้อยละว่าข้อยเปลี่ยนแม่รหัสใหม่ก็น่าซั่นดอก
โอ้ย
ฮะ
เจ้าเปลี่ยนรหัส
เอา
ป๊าดสร้างกล้าบ่ถามข่อยคือบ่บอกข่อยซะนะว่าเปลี่ยน
เอ้า
เออยายนี่ก็ให้เขากุ้งงุ่มอยู่ว่าซั่น
อ้อ ข่อยก็ใช้ซุมื้อซุมื้อบัดมื้อนี่มันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนี่
โอ้ย
เปลี่ยนรหัสมันนี่แหมโอ้ยก่อนสิเปลี่ยนก็บอกข่อยแหน่
นั่นแล้วบอกเขานี่แม่เบิ่งมางุ่มอยู่ตั้งบักโดนนึงเล่าก็งุ่มตั้งบักโดนอยู่ของข่อยมันก็หมุนอืดๆอยู่ดอกว่าข่อยว่าสิใส่ของเจ้าอยู่เปลี่ยนรหัสใหม่ละติ
เปลี่ยนตัวเนาะ
โอ้ย เจ้าก็ฮู้อยู่แต่ว่าข่อยใช้นำเจ้าซุมื้อซุมื้อ Wi-Fi นั่นน่ะ
เออ
บอกข่อยใช่ไหมข่อยมันสิใช้ได้ฮะนี่
โอ้บ่ได้แท้แม่นน้ำเจ้านี่ตีใส่น้ำมันเลยอืด
เออ อ๋อ
ข่อยก็ใช้แต่มื้อที่แรกที่ข่อยมาพุ่นนี่ล่ะ
เนี่ยอันขอแน่รหัส
พิมพ์เป็นภาษาไทยเด้อ
เอา
รหัสมันหั่น
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้
รหัสใหม่บ่
เออ
ข่อยก่อนเออเอาพี่เป็นภาษาไทยติเอื้อย
แม่น
อ่าโอเค
ชื่อหยัง
สั่งคนใส่น้ำ
ซื้อหยัง ฮะอิหยังเกาะ
โอ้ย สั่งคนใส่น้ำ
โอ้ยสั่งคนใส่น้ำเอาเว้าอยู่นี่เจ้าด่าข่อยบ่เนี่ย
บ่รหัส Wi-Fi
รหัสหยังคือสิเป็นจังซั่นสั่งคนใส่น้ำล่ะวะนี่แหม
ห่วย
เงินกูคือ
รหัสจั่งซี้ตัวมันจั่งค่อยสิบ่มีคนใส่นำเนาะมันจั่งสิบ่คิดบ่พ้อได้ผู้ใดก็สิคิดว่าเขาสิตั้งจั่งซี้
เอา
เงินข่อยคือนานออกแท้เนาะก็สิไปเติมเน็ตส่วนตัวดอก
เย้เย้ๆๆ
เอามันเจ้าสิไปคิดอีหยังหลายเจ้าก็พิมพ์เพิ่นเป็นภาษาไทยสั่งคนใส่นำแค่นี้เจ้าก็ใส่ได้แล้ว
นี่จะลองเฮ็ดดูข่อยว่าสิบ่เอาเข้านะ Wi-Fi เพิ่นนี่สั่งคนใช้นำแล้วบัดนี้
เออใส่
เจ้าลองพิมพ์เบิ่งดูมันสิใช้ได้อยู่บ่
ภาษาไทยเด้อ
จะได้บ่
อืม
สร้างคนใส่น้ำว่าติ
โอ้ย
โอ้ยซื้อ
แต่พิมพ์ข่อยก็อยากอายแล้วอื้อบ่พิมพ์ดอก
ซื้ออื่นบ่บ่อยาก
บ่ใส่บ่ใส่ก็บ่ได้แล้วบ่ใส่ก็บ่ได้แล้ว
โอ๊ย
เป็นจั่งใดอันเด้หันลุยๆอยู่นั่น
โอ๊ย
อย่าไปลักเปลี่ยนอีกเด้อบาดนี้
เพราะว่าชื่อนี่
ง่ายบ่บัดนี้
ชื่อนี่คือโอ๊ยบ่กล้าใช้ดอกเอ้ยสั่งคนใช้นำแล้วบัดนี้แหม
สร้างเขาอดเอา
ที่อุบาททนเนาะ
บ่ได้กี่ที
ที่ล่ะคนเฮา มันเห็นใจกันก็ยามจั่งซี้ล่ะ
เอ้าข่อยก็บอกให้ใส่ละเด้
ก็จั่งว่า
หรือข่อยสิใช้นำเพิ่นบ่หเขาก็น่า Wi-Fi
พิมพ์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 เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษใส่บ่ได้
บ่ อันเปลี่ยนใหม่บ่ได้บ่เอ้ยอันสั่งคนใส่นำนี่เปลี่ยนใหม่บ่ได้บ่
บ่อันรหัสนี่ละเท่แล้วบ่มีผู้ใดตั้งคือ
จั่งใดก็ซื้อหยังก็เอาโลดว่าแต่เราใช้ได้
ซั่นบ่เอ้ยโอ้ยเอาซั่น
พ่อใหญ่เหี่ยวไปไสนี่
ไปอันว่านปุ๋ยอันยาง
มาง่ายบ่เนาะบัดนี้ข้อยว่าสิเล่นเล่นคลิปกับเลาแหม
โอ้
เออแม่นอยู่ดอก
อืม
เอาเอื้อยน้ำนี่เอา
สามสอบนี่แหล้วเราก็สิว่านโดนอยู่บ่
ป๊าดเจ้าคือบ่ไปเฮ็ดช่วยเลา
โอ้แม่น
ว่ามันร้อนเนาะ
โอ้ยร้อนก็สิให้ผัวเฮ็ดผู้เดียววะนี่แหม
โอ้ย
แทนที่สิไปช่วยกัน
กะซุมเจ้าตัวนัดข่อยว่าสิมาถ่ายคลิปข่อยก็ถ่าให้เจ้าตัวเนาะ
โอ้ยก็นัดอยู่ข้อยก็สิได้ถ่ายกับเลาซั้นเดะบัดนี้เลาบ่อยู่ข้อยมันสิเล่นได้บัดนี้เพราะว่ามันต้องมีเลาแหม
เออแม่นอยู่ดอก
เจ้าคือว่าบอกข่อยไว้แต่ว่าข่อยสิออกไปถ่ายคลิปหน้าเจ้าเด้อ เอาพ่อใหญ่เหี่ยวไว้เจ้าก็บ่บอกจังซี่เนาะ
โอ้ย
เอาเอื้อย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เราไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าแล้วเราสิเข้ามาง่ายอยู่บ่
ว่านแล้วเราก็เข้ามาตัวยุ่งหลายอยู่หน้าอยู่ไร่นั่นอยู่บ่ได้ดอกกันละว่านแล้วก็เข้ามาโลด
บ่ โอ้
เลาเอาโทรศัพท์ไปอยู่บ่คือบ่โทรถามเลา
ไป ไปจะมีเบอร์เพิ่นอยู่บ่
ฮ้วย เบอร์นั่นข้อยบ่ได้เมมไว้เนาะ มีแต่เลาโทรหาข้อย
ข่อยมีอยู่ข่อยมีอยู่เอื้อยข่อยมีอยู่เดี๋ยวข่อยโทรหาพี่อ้ายดอก
อืม เอิ้นเลามากินข้าวได้แล้ว
ใส่แต่ผัวยายนี่ฮอดสิบ่ให้กินข้าวกินน้ำโอ๊ย
อืม
เวียกก็บ่เฮ็ดซอยผัว
อันแดดร้อนร้อนแทนที่สิไปช่วยผัวเนาะเจ้าก็ได้
ห่วยเราคันอาสาบ่แห้งแล้วก็ยาเราแล้ว
เอ้ย
คันเขาปาขึ้นมานั่นอย่ามาร้องมาไห้เด้อ
ก็เอิ้นให้เจ้าหั้นแหล้วไปเอิ้นมาซอย
ซุมื้อนี้มันแฮ่งหายากเดะผัวหั้น
แม่นบ่
อืม
โอ๊ยนั่งเซาเมื่อยก่อนดอกเอื้อยค่อยนั่นข้อยกับข้าวข้อยก็ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วอยู่เทิงรถพู้น
อันนี้ Wi-Fi เขาก็ลั่งเขาโลดเนาะ
อืมเพิ่นบ่ใช้เน็ตเขาก็อันนั้นบ่ได้แหล้วเนาะ
เมื่อไหร่
แล้วโอ้
วันนี้ครบจ่ายค่าเลขเนาะ ไปอ่านหัวห่ามันดอก
อ๋อ
อืม
รับเถอะแม่ยายเขาสิว่าล่ะเจ้าก็ รับโลด
โอ้ยทวงค่าเลขเนาะ
ซั่นบ่
เอา
อุ้ยซื้อของเขาแล้วก็ต้อง จ่ายเขาตัวเอ้ย
โอ้ยงวดต่องวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวไปรับไปรับโทรศัพท์ก่อน
อิหยังล่ะ
อืม
ฮะ ยังก็ แม่จงว่าติ ก็เราก็อยู่นี่แหล้ว โอ้ จ่ายค่าเลข เอ้า
อ๋อ
เราก็เป็นผู้จังซั่นอยู่บ่ เออเออเออสิบอกเราให้ดอกซั่นน่ะเออจังใดก็ได้ เออเออเออ
ยาย เจ้าคือบ่ตัวสนะเราอุตส่าห์บ่รับเลยแม่เจ้าว่าอย่างนี้เฮ็ดจัง
เอาคนซื่อเนาะ
โอ้ยตายแล้วยายเจ้าไปมื้อแลงนี่เจ้าถือด่าคักๆเจ้าไปตัวเอาเด้อเจ้าไปบอกเอาเด้ออย่าว่ามานำข่อยเด้อ
อืม ป๊าด พันกว่าบาทพู้นเดะบัดนี้
เฮ้ย
อั่น
เจ้าบอกเขาว่าจังไรซั่นน่ะงวดซ้อนงวด
งวดชนงวด แต่ว่างวดก่อนข้อยบ่ได้จ่ายมันก็กลายงวดมาแล้วเนาะ จั่งใด ว่าอัน ไปยืมแหน่เนาะ
เอา
พันห้านี่ล่ะ
เว้ากันเอาเด้อโอ้ยข่อยบ่เว้านำเด้ข่อยบ่เว้านำ
ขายยางก็บ่พอสิได้ ใส่
เว้า
เอา
ฝนตกกระดอกกระเดีย
เรื่องเงินข่อยบ่เว้านำเด้อคุยกันโลดเด้อข่อยสิไปหาถือถ้วยถือชามก่อนหาถ้วยหา
เอาเจ็ดเจ็ด
หาถ้วยหาซ้ำมากินข้าวไปเฮาไป
ชามก่อน
ฮัลโหล เออเออสิหาให้อยู่ มาหาเงินล่ะ จ้าจ้ามื้อแลงจะไปฮอดเรือนพุ่นละ <laughs> โอ้ยอั่น ก็มาหาเงินนี่ล่ะเออพอดีอั่น ไวไฟ มันบ่มีว่างั้น จ้าจ้า เออเอาให้อีหลีมื้อแลงมื้อแลง บ่ตั๋วดอกจ้าจ้า ยืมนำไผเนาะเกด
ไม่หยัง
อัน ยืมแหน่มื้อบ่โดนดอก
โอ้ยข่อยจ่ายค่ารถไปเบิดแล้วเอ้ยบ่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 มีบ่มีเบิดแล้ว
โอ้ยสิล่ะคนเฮายามสิได้อาศัยกันนั่น เอาไสวะ เออสำ เอื้อยคือได้ยินว่าโตถูกเลขหลายบ่ล่ะ อืมเอื้อยว่าสิไปอันยืมโตแหมพอได้เอื้อยไปจ่ายอั่นงวดเก่าเขา อุ้ยอีหล่าแต่มันใจดีเออเอื้อยสิเข้าไปหาเด้อ จ้าจ้าโอ้ยขอบใจหลายๆอีหล่าเอ้ยให้โตเฮงๆปังๆเด้องวดหน้าหั้นถูกหลายๆกว่าเก่าเด้อล่ะเด้อ <laughs> เออเอื้อยสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะจ้าจ้าจ้า <laughs> ได้เงินค่าเลขเด้อบัดนี้